เก็บขยะแบบใหม่ด้วยระบบสูญญากาศ Envac บริษัทสัญชาติสวีเดน ได้ออกแบบระบบท่อใต้ดินที่สามารถเก็บขยะได้ด้วยระบบสูญญากาศ โดยที่เก็บขยะจะสามารถถูกติดตั้งไว้กลางแจ้งหรือในร่ม เมื่อขยะถูกโยนลงไปในท่อ ขยะก็จะเคลื่อนตัวลงไปสู่ถังขยะใต้ดิน เมื่อถังขยะเต็มแล้ว จะมีรถบรรทุกสูญญากาศมาสูบขยะออก รถบรรทุกพร้อมถังเปล่าจะเข้าไปยังจุดเชื่อมต่อ ซึ่งมักจะอยู่นอกพื้นที่ที่อยู่อาศัย โดยรถจะมีระบบสูญญากาศเพื่อดูดเอาขยะออกจากถังใต้ดิน แล้วก็เอาเข้าไปในรถก่อนจะถูกอัดเป็นก้อน ระบบนี้สามารถขยายเพื่อเก็บขยะในระดับเมือง ระบบการจัดเก็บขยะนี้สามารถอัปเกรดให้มีฟังก์ชันการจ่ายเงินเท่าที่ใช้ ซึ่งก็คือจะคิดเงินเมื่อคุณทิ้งขยะ ระบบที่ว่าถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปลายปี 1980 และติดตั้งใช้งานจริง ในประเทศสวีเดน เดนมาร์ก และนอร์เวย์แล้ว คุณคิดว่าควรจะนำมาใช้ในประเทศไทยไหม เหตุผลคืออะไร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ